สวัสดีค่ะมื้อนี้พวกเราก็อยู่ในช่องของหมอหล่าพาเลาะนะคะ หลังจากที่ ฝนตกหลาย ก็บ่ได้ออกไปเลาะไปไสมื้อนี้ก็สิ เลาะมาสวน ภูริ ภักดิ์ของคุณสมภักดิ์นะคะ ฝนตกแล้วน้ำเต็มสระเบิดทุกสระเลย ก็สิออกมากินข้าวงายนำเพิ่น เนาะค่ะ เพราะว่า ได้ข้าวเหนียวมาก็สิมากินข้าวงาย มาชื่นชม ต้นไม้ต้นไหล ออก ดอกออกผลมีแต่ต้นงามๆถูกฝน มื้อนี้ก็สิมา หาคุณสมภักดิ์จะว่าอยู่หรือบ่อยู่ดอกนั่นก็ได้ พัก พัก ฮัลโหล ยอดผักบุ้งคือหลายแท้ พัก อยู่ไสน้อ ฮะ อยู่ไสมา อยู่ในโคกในป่าคักแท้ โอ้น้ำเต็มหมดเลยตอนนี้ เอาโผล่ออกมาแล้ว
มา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 เก็บบักพริก
โอ้ยมาสะอ่อนแห้งแท้เนาะ มื้อนี้เอา
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะมื้อนี้เอาแนวมาอยู่มากินกินข้าวงายนำ
<laughs> ได้อิหยังมากินแหม่
ก็สิกินนำกันนี่แหละ
เออ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้ปลากันจักหน่อย
พอดีพอดี ปลาอิหยัง
ปลานิ้นปล่อยไว้นี่
เอา ของข่อยอัน
หก
สาหกขึ้นคือเก่า
หกหกนี่ก็หกมัน รอให้มันหมาดก่อน
อืม
รอให้ดินแห้งก่อนยังสิมาตัด
อืมปาดต้นไม้มันงามคักแท้ ดินแห้งจักหน่อยค่อยมาตัดผักบุ้งมาหลายคักแท้
งาม หลายมาเก็บไปกินนี่
ปาดเรียกว่าสะออนปลาคักแท้ผัก ปา
อืม
ด
กำลังสิเริ่มใหญ่
อืมปาดปลากระเพียนหรือปลาหยัง
บ่ค่อย ปลานิ่นปลาเข็งปลาตะเพียน บัดนี้สระมัน สระมันมันวางทอต่อกันมันก็เลยไหลไปทุกทุกทุกหนองทุกสระ
เออมันรอดไปติบัดนี้
อืม มันรอดไปแม่น
โอ้สะออนคักแท้ว่ะ
แต่ว่าคันมีน้ำแบบนี้ตลอดคือสิดีคักซั่นดอก
โอ้ยบ่อึดแล้ว มีแต่ตัวงามๆซื่นๆแหม
อัน
มันบ่กินผักบุ้งติ
กินบ่ค่อยได้ให้อาหารมันโดนๆให้เทื่อนึง
อืม
ก็ให้มันกินนี่ล่ะ ผักบุ้งจนว่าเกลียนหมดนี่ทิ้งลงไปมันก็กิน
จักตัวล่ะปล่อยลงไปในนี่
บ่รู้คือกัน
<laughs> มีแต่หยัดลงเรื่อยๆโอ้น้ำสะอ่อน
แม่น ทั้งป่าธรรมชาติ
สาสาเฮาอันรีโนเวทแล้วหกขึ้นคือเก่าว่ะ
หกหกข้าวเดียวแล้วเอาปลาตะเพียนไปลงให้มันกินหญ้า
บ่อัน เอาอัน เอาปลาอันเราเอาปลานิล แต่ว่าบ่ทันได้ปล่อยมันออกนอกอันนั้นไงเลยบ่ทันมันตัวน้อยอยู่ คัน มันสิมีปลาธรรมชาติในการกินมันน่ะนะ
เออ แต่น้ำมัน
ป๊าดบักพริกมันแต่สะอ่อนแท้
น้ำมันขึ้นฮอดที่
เออ
สระนี่ก็มี ปลาเข็งธรรมชาติกันหลายเอาเอาปลา
อยากปิ้งอยากปิ้งปลาเข็งว่ะ
เอาปลาแม่ไข่มาปล่อยแบบนี้มันออกลูก
อืม
หก
โอ้บักพริกแม่มาคักมาแหน่แท้
ก็ ถ้าเขามาเก็บไปขายให้อยู่
อืม
ไปขายวันจันทร์วันศุกร์แหละเด็กน้อย
เออ
ร้านลูกร้านอยู่บ้านนี่ล่ะ
อืม ก็ได้แน่ว่าติ
แม่น
มันงามคักน่ะนะ
มันก็มาเก็บเอาเทื่อละสามโลสี่โล
ว่าสิรีโนเวทบ้านกันสร้างกันได้หนีซ้ำมื้อนี้ก็ได้
รีโนเวทมองเลย
พวกทาสีตัดต้นไม้เฮ็ดเรือนเพาะชำใหม่นั่นล่ะ
อยู่ตูบหลวงนะ
บ่อยู่อันอยู่
โอ้ยอยู่พุ่นน่ะ
อยู่อยู่บ้านหลังโรงเรียนนั่นล่ะ
อ๋อ
มันก็รกคักเด้ แต่ว่ามันปัญหามันคือมันบ่มีสร้างนั่นล่ะ
หกไม่หญ้าหก
อืม
แต่ว่ารอให้มันหมาดแล้วจังค่อยสิให้เขามาตัดหญ้าให้
อืม
น่าบักพี่จ้ะ
โอ้ยสะอ่อนค่ะ บักพริก โอ
เรื่อ้งบักละมุดพ่อใหญ่เนี่ยสั่งบักละมุดสีดามาเพิ่นก็เลยไปปลูก
ย ใส่ระบุสีดาเป็นไง
บักละมุด อัน เราเอาไปปลูกแล้ว
เอามานอนนี่ตินี่
บ่ มีแต่หมาน่ะมันเนาะ
พอดี <laughs> มีแต่หมามานอน
ปล่อยหมาว่าเฝ้าบ้าน
เออ เดี๋ยวอันพอดี สิออกมากินกินข้าวนำมื้อนี้ เพราะว่า อยู่บ้านก็เขาสร้างเขาบ่มา เน็ตก็เสียมื้อวาน ไอ้ติดต่อบริษัทเขามาซ่อมมาหยัง จะว่าเป็นจั่งใด ป๊าดหลายคักตัวนี้ ยุบยับยุบยับอยู่
บ่นั่นจั่งค่อยมันซื้อปลาน้อยมาลง อนุ
หม้อนี่นี่ใหญ่ใหญ่แล้วแม่นบ่นี่โตประมาณเท่าใดเนี่ย
อนุบาลไว้ อันนี้โตประมาณสองนิ้วสามนิ้ว
สองสามนิ้วแล้วเนาะ
อืม กับบ่พูดจั่งค่อยมันปลาใหญ่จระเม็ด
สะอ่อนน่ะเฮ็ดผู้เดียวตัวนี้
เฮ็ดไปเรื่อยๆเทื่อละน้อยเทื่อละนิด
อืม ดอกไม้อันนี้เอาหยังใส่เนี่ย
ฮะ
เอาหยังใส่อะ
บ่ได้เอาหยังใส่แล้วก็ขี้ไก่แกบขี้ไก่มันแกบขี้ไก่
อืม
ขี้งัวกองไว้ก็บ่ทันเอาเข้ามาได้มันเปียก
มันแฉะมันเปียก
มันแฉะรอให้
โอ้ ค่อยเฮ็ดไปนะมันหลายคักปานนี้
รอรอให้แห้งแล้วจั่งค่อยสิเอารถไถมาตักมา
อืม
เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ค่อยซีเรียส
บ่ได้ซีเรียสดอก บ่ได้เจาะเลือดดอก
บ่ได้ซีเรียสบ่ได้เจาะเลือด สวย
ถุงเท่าใดนั่นปุ๋ย
ถุงละสามร้อย สามร้อยยี่สิบบาท
ได้จักมื้อ
ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นละบ่
โอ้
บ่ให้บ่ให้ซุมื้อแม่ บ่ให้ซุมื้อ
ย้านมันหมด
บ่เอาให้มันแม่น
มันมีผักอยู่เดะ
ตัดผักบุ้งทิ้งลงไปให้ ขี้งัว
สะออนเด้
เปี้ยงหมดแล้ว
ของข้อยอยู่หั้นมันบ่มีคนคนเฮ็ดให้ดอก
บ่บ่เน้นให้มันโตเร็วเลี้ยงไปตามธรรมชาติ
ไอ้ ลูกหลานก็เขาก็บ่ทันได้มีผู้มาเฮ็ดให้จักคน
ไปเบิ่งหนองพูนเดี๋ยวไฟตัวใหญ่หนองล่าสุด
ไปพู้นติ
จ้ะ
ไป ไปเบิ่งหนองพู้นจักหน่อย
อันนี้ในบักกอกน้ำ
เอ้าบักกอกน้ำก็เพาะในได้ติ
แม่นสิลองเพาะเบิ่งแต่ว่าต้นใหญ่เด้พี่วันอันนี้
ต้นเป็นแบบต้นใหญ่ติ
ต้นแบบแม่นต้นคือบักกอกอันนั้นเลย เขาเจ้าเก็บไว้ให้ก็เลยเดี๋ยวมาเพาะ
ลองลองเพาะเบิ่งว่าติ
แม่นสิลอง
เพราะว่าตอนมันบ่ค่อยยืนว่ะ
นะแม่นแม่นตอนมันบ่ค่อยใหญ่
อันเป็นสองปีแล้วก็ตายเลย
หกหลายพุ่นน่ะทุเรียนอัน
ใส่ทุเรียนขึ้นบ่
บ่ อันกะกะกะโอเคอยู่เด้แต่ว่าบ่ทันได้มาลกหญ้าให้เธอบ่ทันได้มีเวลา
เอ้า ทุเรียนแหมคือจั่งเป็นตาสิได้กินอยู่เดะล่ะ
เออ เออนั่นล่ะทุเรียน
เอ อ
อันนี้มีผักหวานเป็นคือสิทรงคืออยู่
เออ
แต่ว่าบ่
ใส่ๆผักหวาน
นี่นะผักหวานหน่อย
โอ้ยมาเอาต้นน้อยมาปลูกให้แม่ โอ้คืออยู่คืออยู่
อืม
คืออยู่มันอยู่ใกล้น้ำ
สี่ สี่ห้าต้น
อืม
เด้แต่ว่าผักบุ้งขึ้นอันนี้หลายทัก
คืออยู่ เดี๋ยวเก็บผักบุ้งไปกินกับแจ่ว
สิได้มาตกออก มันก็ถอดยอดใหม่
โอ้ทุเรียนคืออยู่ตอนนี้
มันก็ถอดยอดใหม่อยู่
จักต้นทุเรียนเนี่ย
ทุเรียนสามสิบต้น
โอ
สามสิบต้นเราเราเอามาเพิ่มห้าต้น
้ ผู้ใดมาเฮ็ดซอยนั่น
ก็เฮ็ดสองคนนี่
นั่นเด้ ผู้ใดนั่น
ไม่ใช่ตู
เอ้า ดีจ้าท่านนายก
ไม่ใช่
โอ้ยไม่กินข้าวได้นี่เอากำลังสิหาพระเขาลง มากินยอดผักบุ้งเลย ซื้ออันตำบักหุ่งมา ถ่ายทำจักหน่อยไป เพื่อที่มีแนวออก YouTube
บ่ได้บักฮุ้งตกนรกอ่ะ
ฮะ
ฮุ้งตกนรก
แมนแมนอยู่อยู่หันกระตกคือกัน
เบิ่งบักขามเทศก็เอ็นลง
โอ้ย มันก็หลายโพดเนาะ
รออีกจักหน่อยพุ่นละจัง
ว่าได้ไปหาเสียงหยังติคือ
เดี๋ยวให้มันแห้งก่อนจังสิตัดจังค่อยสิดึงมันขึ้นไว้
แมนแมนกันตัดหญ้าออกนี่คือสิงามคัก
เอามาจัดระเบียบให้มันใหม่
เอานี่ก็ทุเรียนตัวนี้
แม่นแล้วเอามาแทนต้นบักกัน มีมันตาย
สวัสดีค่ะท่านนาย
เตี้ยบักพริกกับ้เจ้าเอาไปกิน
โอ
เตี้ยบักพริกไปกิน
ข่อยบ่กินดอกข่อยอยู่ <laughs> มันแสบท้อง <laughs> ข่อยสะออนซื่อๆเออ
อันนี้อันนี้กับบัก อันนี้กับบักละมุด บักละมุดพันธุ์หยังบุ อันนี้จังค่อยมันละมุดสีดานี่เพิ่นปลูกใหม่
ละมุดสีดา มันบ่มีในสันติคือเอิ้นสีดา
มันรู้ว่าสิเอาอาหารมาให้เด้ปลาจระเม็ดที่ว่า
ฮะ
พ่อหนึ่งใส่บักนาวแล้ว <laughs> จ่าหนึ่งวันซุมือ
โอ้ยอย่าไปจ่าหนึ่งมันแล้วมันสิตื่น
แต่แต่ว่าบ่มีคนจับให้นั่นตัวใหญ่นั่น
ใส่ละจ่าจาระเม็ดว่าติ ปาดเอามันตัวใหญ่ตัวนี่ปาดผักตัวใหญ่ตัวใหญ่
นั่นนั่นตัวใหญ่เห็นไหม
ปาด โอ้ บ่นี่บ่จาระเม็ดเด้
มีจระเม็ดจักประมาณร้อยตัวแต่ว่าเขาไม่เขามันหัก
ห้อยคนมาลัก
แม่ สิเหลืออยู่จักสามสิบสี่สิบตัว
ผู้ใดจังสิกล้ามาลักได้
ตอนที่ดินโอ้ตอนที่น้ำมันแห้งนะตอนที่น้ำมันลงนะ
อืม อันบ่อนี่ตัวใหญ่คักเด้นี่
บ่นี่ปล่อยก่อนหมู่ แต่ว่าหมู่ป่านี่มันไหลใส่กัน
ปลามันนี่มันสิค่อนข้างฉลาดคือ สิเอามันได้แต่ทีแรก
อืม
พอแต่มันตื่นแล้วมันก็สิแล่นหลบ
ติ
เป็นไห้หยังก็บ่มา
ติ
ครับ
มันก็ย้านของมัน
ก็เลยเอาตัวรอดได้ ถ้าบ่ซั่นเบิดสางแล้ว
<laughs> บ่เหลือแล้วว่าติ
บ่หมองเป็นห้อยเนี่ยลุย
ลุยคักอยู่ว่าติ
สองสามมื้อครับ
เอ้ย
ขาหา
ก็จะเป็น
เขาจะเขาจะเอามาลุย เอาอันอาหารมาลงบ่มาเลย
ติ
ครับก็เลยตื่นว่าแม่คือมันเบิดละตีอิหยังประมาณนี้นะ
โอ้
บัดพอถ้าสักพักหนึ่งเพิ่นก็มาคือเก่า
โอ้
หลายขึ้นคือเก่า
มันก็
แสดงว่าอาหารบ่กี่โตนะ
ฉลาดไป พอแล้วพอแล้วพัก
ปลามันอันนี้อันนี้มันเป็นอาหารปลาน้อย
ติ
แม่ เป็นอาหารปลาน้อย
โอ้ยเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่คักแท้วะ
อืม ละมุดสีดาเป็นซื้อมาสิบห้าต้น
สีดาละมุดสีดา
ละมุดสีดา
แต่ว่าคันสิอั่นสั่งพันธุ์ใหม่สิมาสั่งนำดอกเพราะว่าตอนนี้ หาคนรีโนเวทอัน
เบิ่งเนาะ เบิ่งนอกล้วย
กล้วยหยังนี่
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าก็พอมีหน่ออยู่ดอก
ยังว่าสิเอา ไปขายใส่เป็นหลายค่ะเนี่ยกำลังออกเอาถ้าเอาปีไปยับนะไปหมกกบ
มื้อนี้ โอ้อยู่บ้านก็หลายอยู่ดอก
ทางคนมันเป็นกล้วยตานี สิย้ายมาทั้งที่อยู่ครับ
อืม
กล้วยตานีกล้วยเอ่อเทพพนม
ใส่ใบ
อืม
กล้วย นาค
อืม
ได้หลายอย่างอยู่
แต่ว่าถ้าผักบุ้งนี่ล่ะ
ผักบุ้งเอาเก็บไปเก็บไปกินกับตำเออเก็บกับแจ่วนั่น
โอ้ยตอนนั้น ฝนตกยอดมันออก
พอดีห่อข้าวมานำอยู่มากินกับคุณสมผัก ข้าวเช้ามากินนำเจ้านี่มื้อนี้ ป๊าดนี่แหมอันนี้แหม ต้นนี่แหม
อันนี้ก็ดีดีเด้อเนี่ยที่ว่านปลากินดีดี
ติ
แม่นหนูปักไว้ให้ปลาได้นี่
มันบ่เมาติ
ว้ายมันหยาดกันกินดีขึ้นอย่างนี้
เอาพันว่าอีกละ กินไปทั่วไปทีบแท้
เฮ้ยบ่กินไปทั่วเด้อ
โอ้ยคันแม่นตัดออกให้มันแปลนคือสิงามคักแท้ ตัดแล้วเป็นหยังล่ะมันแห้งนั่น
กะเริ่มมาดแล้วเดี๋ยวสิหาคนมาตัด
เพื่อจิ
ท่านว่าพุ่นล่ะครับ
ติตัดลงแล้วเป็นปุ๋ยงามคักโพดเนาะ
ตอนนี้ตัดแล้วมันก็สิขึ้นคือเก่าเพราะว่ามันมีความชื้นอยู่
อืม
ตัดให้มันตัดไปเดียวเลย
โอ้ยสะออนแต่สาปลาน่ะในฝันข่อยเลยของข่อย
เอาเลย
ไปสิวะ
มีตั้งแต่อันพ่อใหญ่อันสมพงษ์แม่มันกิน
มันมัก
อืม
พญสมพงษ์ว่าอั่นอันคนเป็นปลาสลิดหลายเดี๋ยวค่อยไปเอาเพิ่นนะ
ดึงลงไป
อืม
สิไปขอเพิ่นอยู่
อันใด
ปลาสลิดครับ
พ่อใหญ่สมพงษ์เลาสิอั่นไปอั่นเอาอันไอ้ที่ว่า คือจั่งไรแดงติตัวเอิ้น
แหน
แหนน้อย
แห
แดง
เห็นไหม
แดง
แหนแดง
แหนแดงอะน่ะอยู่เรือนน่ะหลายหลายมันขึ้น
แม่นบ่บ่บ่แม่นอั่นบ่แม่นแหนอั่นอิหยังจั่งซี้จ้ะ
อยู่หลังบ้านน่ะ รู้จักแล้วบ่รู้จัก
คือคือเด้คือกัน
มีหลายตัวอยู่
ติ
ใบกลมๆมันน่ะ
ใบกลมกลมบ่แม่นติ
อ่าแต่ใบใหญ่อันนี้ใบน้อยๆฝอยๆแหนแดงเวลา
อืม
เออมันลากไปหมดแล้ว
อืม จมเลย
กินดีดียังวะ
เออ
ก็เลยปักปักไว้ท่าให้มัน
ตอน ตอนที่เขาเอาแหมาลงนี่หายเรียบ
โอ้ย มันก็เป็นตาลงอยู่น่ะ
ยาย ยายนี่ว่าแม่งปลาข่อยเบิดขี่รถไปนำกันบ่ปาก
น้ำมันขอดไงตอนนั้นน้ำมัน
บ่ปากจัก
เออ
น้ำมันแห้ง
คำว่าเครียด
รู้จักกันบ่รู้จักผู้เอามาเอา
เครียดเลยบ่ปาก โอ้ยก็คนใจเคียง
อืมโพดเลยเนาะผู้ลักก็ได้
บัด จักหน่อยขึ้นค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาเอาหลายขึ้นเอาบ่เปิดดอกไว้คันดอกเหลือคือเก่าหั่นล่ะมันสิได้อยู่สองสามตัวเท่านั้นล่ะนั่นน่ะน่ะ
อืม <laughs> มันก็เอาไปบ่ได้หมดดอกว่าติ
นั่นน่ะห้อยห้อยลงนั่นน่ะ
เออ
ห้อยลง
โอ้ย มันลงยามใดล่ะ
ยามคืนน่ะครับ
โอ้
ฉลาดบ่ฉลาดครับ ไปถอดสายไฟผมออก ไปถอดอยู่หม้ออยู่หม้อ
สายสายไฟสายช็อต
บ่สายสายไฟแสงสว่างผมนี่
อืม
บัดนี้สายไฟผมมันมันตกลากใส่ขี้ดิน
อืม
มันย้านมันไปถอดออกมันต้องค่อยเข้าผมผมไปถามการไฟฟ้าการไฟฟ้าว่าบ่เกี่ยวผมบ่ได้ไปยุ่งเขานะ
อืม
ผมนึกว่าแต่การไฟฟ้ามาถอดของผม
<chuckles>
ผมก็เลยไปถามอันเด็กน้อยมาเก็บไฟนะบ่บ่บ่เพิ่นบ่มายุ่งดอกพะนะ
เออ
จ่ายไฟอยู่กันแล้วไปพะนะ
โอ้
ไปเบิ่งอ้าวบัดมาสังเกตแล้วว่า
ยงึด
มันมาถอดออกเพราะว่าสายไฟผมลากขี้ดินอยู่
ผู้ถ่าผู้ถ่ารักก็จะเป็นถ่ารักเนาะ
ย่านถอด เอ้าไปจับความเพิ่นต้น
โอ้ยบ่ไหวดอกแบบนี้ไปพาเก็บผักบุ้งไปกินข้าวบัดนี้
จ้า
นี่ก็กับข้าวเด้อมื้อนี้
มากินข้าวกับกล้วยค่ะ
<laughs> กินข้าวกับกล้วย ปั้นข้าวกับกล้วยไม่แห้งหลาย
<laughs> กินแบบลูกทุ่ง
อยู่ อยู่ชายทุ่งกับกล้วยกับข้าวเหนียวก็พอได้กินได้อยู่